มาเด้อจ้า กินฝักบัวด้วยกัน ของฝากจากงานวัด เยอะ ชอบกินอ่อนๆจ้ะ หวาน ถ้ากินอ่อนๆเนี่ย ข้างในมันสิหวานๆ ถ้าเม็ดแก่ๆหน่อย ข้างในมันจะขมๆนิดจ้ะ ต้องเอาข้างในออก เกสรข้างใน ส่วนตัวมักกินอ่อนๆจ้า <laughs> บางคนก็สิมักแก่ๆเนาะมันๆ แต่แม่กุหลาบมักอ่อนๆ จะได้หวานๆ ของฝากจากงานวัดจ้า แกะมาใหม่ๆอร่อยมาก เอ้ย <laughs> เก็บมาใหม่ๆ ซับนี่กำลังกินจ้ะ จะหวานมากเลย มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ เยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการรับชมคลิป ขอบคุณค่ะ